นมยายนะ
ผู้นำเสนอพร้อมไหมครับ PowerPoint พร้อมนะครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเมืองเชลียง จังหวัดสุโขทัย จะมานำเสนอผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเมืองเชลียง จังหวัดสุโขทัย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีและผู้มีเกียรติทุกท่านและท่านคณะกรรมการผู้ของอภัย เป็นตัวแทนของโรงเรียนเมืองเฉลียงที่มีชื่อเสียงก็เรียกว่าเกรียงไกร วันนี้พวกเราก็จะมาช่อยถ้าผิดพลาดนิดหน่อยแล้วก็ต้องขออภัย ตัวยายนั้นชื่อสหรัฐเฮ้ยวันนี้จับไทยมาเป็นยายมีอาชีพแล้วว่าขายของ เลี้ยงปากท้องวันวันไป แต่สิ่งหนึ่งนะร้านยายไม่มีนะคือเหล้าบุหรี่นะไม่มีขาย ยายมีหลานอยู่หนึ่งคนมันชอบเที่ยวซุกซนละกาวนกาวาย วันวันนะมันไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะไม่ค่อยอ่านค่อยเขียนเรียนก็ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงกับมันดีโอ้ยจะทำยังไงกับมันดีแก่ยังไงนี่นะตามมันแล้วก็ไม่ไหว ขายของทุกวันก็ไม่เคยมาสวยอ้าวเอ้ยอยู่ไหนแล้วนานมาหายายหน่อยเร็ว
จ้ายายจ้ายา
มาดู
ย
นั้นหน้าตีใช่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ตัวของหนูนี้ชื่อชลธรไปรับบทเป็นหลาน เกเรชอบเที่ยวเตร็ดเตรเรื่อยๆไป ยายจ๋า
อ้าวกว่าจะมาเนาะ
ยายจ๋าหลานมาแล้ว ยินเสียงเจ้าเจ้าอุ้ยยายบ่นก็อะไรอีกเจ้านี่
มันหน้าตีนี่มันยังมาบอกนะ
ยายไม่ขี้บ่นนะยายไม่ หัว
ก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะ
ฟังหลานสักนิดหลานคิดเรียนหลานจะตั้งใจเรียนต่อนี้ไปหลานจะเข้ากลุ่มชมรม
ไม่เชื่อ
TO BE เป็นชมรมที่ดียายรู้ไหม
แล้วก็ทูบงทูบียายไม่รู้จักหรือเองจะมาทึกทักกับมันดีก็ยังไง มันดียังไง
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการตัวผมนี่ชื่อณัฐนงค์ก็ยังไง
ส่วนฉันนั้นชื่อจาริยา เป็นครูที่ปรึกษาของ TO BE ไง
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูช่วยเล่าบอกยายหนูได้ไหมคะยายหนูจะได้เชื่อหนูสักทีค่ะ
มันไม่น่าเสือเนาะกรรมการเนาะ
สวัสดีค่ คุณยายคะ
อัน เป็นยังไง
ครูจะมาอธิบายให้
อืม
ชื่อเต็ม TO BE NUMBER ONE เป็นชมรมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆคุณยายคะวันนี้คุณครูจะให้น้องเกมมาอธิบายเกี่ยวกับชมรม
อืม อ๋อ
TO BE NUMBER ONE ของโรงเรียนเมืองเฉลียงให้ฟังนะคะ
โอ้ดีดีดีเออยายอยากลูกมาแล้วไอ้หนู
ยาย ฟังหนูหน่อยนะฟัง
และช่วยอธิบาย
ที่เมืองเฉลียงชื่อเสียงเขาดีตั้งชมรม
เออ
TO BE ดังยกใหญ่
เออ
2546เริ่มก่อตั้งศูนย์
อ
TO BE สมหวังดังตั้งใจ
ื ม อืม
2552ทูลกระหม่อมทรงเปิดเมืองเฉลียงมันเจิดเลิศวิไลมีองค์ประกอบหลักอยู่3ข้อวันนี้ผมขอแถลงไข
เปิด อ๋อ เป็นยังไง
ข้อหนึ่งนั้นคือกรรมการร่วมกันบริหารตามบทได้
มันเป็นยังไงล่ะไอ้หนู
กอที่หนึ่งนี้นะยายเป็นกอกรรมการ
อืม
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเชียงของเราจะมีการเปิดรับสมัครคณะกรรมการ
อ
ไม่ว่าจะเป็นประธานรองประธานเลขานุการเหรัญญิก
ื ม เออ
และหัวหน้าฝ่ายทั้ง4ฝ่ายจ้า
มีไฟอะไรมั่งล่ะลูก
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ไขปัญหาพัฒนาEQ จ้า
โอ้ยต่อไปต่อไป
ก็สองกองทุนนะครับยายระดมทุนเบิกจ่ายอย่างโปร่งใส
เออกองทุน
กอที่ 2กองทุน
กอที่สอง
เรามีโครงการขยะทองคำเป็นการนำขวดน้ำพลาสติกไปขายจ้า
อ๋อ โอ้ดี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 เนาะ
และมีการระดมทุนจากนักเรียนและผู้ปกครองของนักเรียนและเรายังเปิดศูนย์รับบริจาคทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน
อืมอืม อ๋อดีดี
เงินที่เราได้มานั้นจะเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายฝากธนาคารออมสินโรงเรียนเฉลียงจังหวัดสุโขทัยจ้า
โอ้ดี แล้วก็ต่อไปล่ะ
อากอสามกิจกรรมรวมทำแผนยุทธศาสตร์เดี๋ยวแน่นคุ้มกันใจอับปลูกจิตสำนึกพัฒนาเครือข่ายขจัดปัญหาทั้งหลายให้หมดไป
เอา เออ เป็นยังไงล่ะลูกกอที่สามนี้
กอที่ 3ก็กิจกรรมเนี่ยชมรม TO BE NUMBER ONE ของเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นปรับทุกข์เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา
เออ ปรับทุกข์ อ๋อ
สร้างสุขเป็นกิจกรรมนันทนาการสันทนาการเช่นเฉลียงโชว์
เออ ชาเลียงโชว์
MCL Dancer สาย
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปออดิชั่นเลยมั้งดีมั้งดิ
อาจารย์ต้องเด้งดึบดึงดึบอย่างนี้ด้วยนะ
ดึบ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 นี่นะเอา
จ้า แล้วก็มีแก้ไขปัญหาอ๋อเนี่ยปัญหามันเยอะ
แก้ไขปัญหา แท้ๆแล้วมันหน้าตีเด็ดเด็ดเด็ด
เราจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาและช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไปจ้า
อ๋อแล้วมีอีกหมอลูกเอ้ย
พัฒนา EQ เป็นการเสริมสร้างความสามารถที่โดดเด่น
พัฒนาอีคิว โอ้โห เดี๋ยวลูกเอ้ยความสามารถลูกนี่โดดเด่นแท้ๆนั้นนี่เนาะ
นะ มันเป็นการแสดงจ้ายาย
นี่
มันเป็นอย่างนี้เลย
แล้วมีอะไรอีกหมอล่ะ
มียุทธศาสตร์สามโยเนี่ยยายฟังผู้ที่น่ารักของหนูนิดนึงนะจ๊ะยายฟังกันเด้อ
สามยอ เออ มาลูก เออมาอธิบาย
ฟังนะคะคุณยายคะ
เออ
จะกล่าวถึงยุทธศา
แม่โอ้ยมาไปแล้วอะตบมือหน่อยเร
สตร์ทั้งสามย็อวันนี้จะขอ
ว เออ
แถลงไข
เป็นยังไงเอ้ย
ยอที่หนึ่ง
ยอที่หนึ่ง
จงตั้งใจ
อืม
ฟังเอาไว้
เออ
ให้ดี ปลูกจิตสำนึก สร้างกระแสป้องกันช่วยแก้ไข ปัญหา ยาเสพติด ที่ภัยมา แก้ปัญหา
เฮ้เอ
ให้หมดไป
เอ เออ
ยอที่สอง
ยอที่สองยอที่สอง
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางว่าจิตใจให้เยาวชน ของคนไทย ให้มีใจ ที่เบิกบาน
อุ้ยดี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 
ยอที่สา
ยอสุดท้ายแล้วอ่ะ
ม สร้างเครือข่าย
เออเออเออ
เพื่อขยาย
เออเอ เอ
การป้องกัน ยาเสพติด
อืมเออเอ
พิชิตมัน
เอ เอ
แก้ไขกัน ให้หมดไป
เป็นไง
รวมยุทธศาสตร์ทั้งสามยอ
ทั้งสามยอ
จงพึงก่อ สำเร็จได
เออ้
เราช่วยกัน
เอเอ เอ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 
สร้างสรรค์เมืองไทย
เออเป็นไงล่ะครู
การเข้าไว้ TO BE NUMBER ONE
โอ้ยอะตบมือเอ้ยเอาเข้าใจก็เลือกว่าเข้าใจ
ลองดูรู้ที่เมืองเฉลียงไม่ใช่มีแค่เพียงที่กล่าวไว้
มันเป็นยังไงลูก
เขามีโครงการโรงเรียนสีขาวชื่อว่าขาวขาวขาวยายรู้ไหม
ละเองว่าข่าวข่าวข่าวละอะไรมันข่าวเองไปอวดขาขาวเข่าเลือกว่ายังไง
ยายคิดได้ยังไงเนี่ยหนูจะไปอวดใครละยายตัวหนูก็ดำหนูก็ขาขาวได้ยังไงแล้ว
นะ แม่โอ้ใครจะไปรู้แล้วเงาะเผื่อมันเป็นตัวซ่อนเล่น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปอวดขายายจ้ะยายจ๋าไปกันใหญ่
เออเอา
ฟังครูหนูเล่านะยายนะแล้วยายก็จะหายสงสัย
โรงเรียนสีขาวเราก็ประสานช่วยกันทำงานป้องกันภัยกำจัดทั้งสารยาเสพติดช่วยกันพิชิต ให้หมดไป ข่าวที่หนึ่งนะคะรู้ไหมคะว่าคืออะไร ข่าวหนึ่งผู้ปกครองต้องใกล้ชิด
เอามานี่เลยลูกไปโรงเรียนกัน
ชี้ทางถูกผิดเอาใจใส่
เอาครูเอามันมาเอามาส่งแล้วนี่
สวัสดีค่ะ
ดูแลให้ดีเลยนะคะ
เออจ้าจ้าจ้า
ยายสวัสดีจ้า
อาจารย์จ้า
เรียนก็อ้อ
อุ้ยดีเลยค่ะ
ข่าวสองโรงเรียนนะต้องดูแลป้องกันช่วยแก้และให้ใจ อ้าวคุณครูสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นครูจะไปเยี่ยมบ้านเราทั้งสองคนนะจ๊ะ
ได้เลยครับผมจะอยู่บ้านรอครูเลยครับ
ได้เลยค่ะ ข่าวสามอะไรรู้ไหมคะฟังหนูเลยค่ะข่าวสามนั้นสำคัญเป็นที่สุดข่าวอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องใสคือตัวเราเองต้องหลีกลี่ยาเสพติดไม่ดีหนีให้ไกลๆ
สามข่าวรวมกันเป็นโครงการ คือสามประสานเลิศกว่าใครนำเสนอรางวัลที่ยอดเยี่ยมอยากหาใครเทียบในเขต
ก็ยาเสพติดพิษร้ายของสังคมเราต้องช่วยกันระดมกำจัดไป
ยาเสพติดพิษร้ายของสังคม
เราต้องช่วยกันระดมกำจัดไปเอชาเอชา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 หน่อยแม่
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ